ไม่ว่าคุณจะเป็นนักพูดมือใหม่ หรือได้ผ่านเวทีการพูดมาแล้วหลายเวที แต่ก็มีบางครั้งบางทีที่อาจจะทำให้คุณเกิดความรู้สึกไม่มั่นใจในสิ่งที่คุณจะต้องไปพูด หรือเรื่องราวที่คุณจะต้องไปโชว์การพูด ดังนั้นคลิปนี้อาจารย์ดาจะมีวิธีทางแก้ 4 เทคนิควิธีที่จะทำให้คุณกลับมามั่นใจในเรื่องราวที่คุณจะต้องนำมาพูดค่ะ ทุกท่านคะ คงไม่มีใครมีความมั่นใจอยู่ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นนักพูดมือเก่า หรือนักพูดมือใหม่ก็ดี ความมั่นใจมันมีได้ และบางทีมันก็ขาดได้เหมือนกัน คลิปนี้อาจารย์ดาจะมีวิธี 4 วิธีการด้วยกันในการที่จะเรียกความมั่นใจให้กลับคืนมาได้ใหม่ ในการโชว์การพูดได้ทุกครั้งค่ะ เทคนิคแรก เอาตัวเองไปคลุกอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นหรือว่าเรื่องนั้นๆค่ะ เนื้อหาข้อมูลที่เราจะพูดเป็นเรื่องอะไร ให้ไปค้นคว้า ให้ไปหาเพิ่มเติมในเรื่องนั้นๆค่ะ จะไปหาข้อมูลจากหนังสือ จากบทความ หรือว่าจากอินเทอร์เน็ต หรือว่าจากผู้รู้ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆก็ได้ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญ เอาตัวเองไปคลุกอยู่ในสถานการณ์ หรือว่าเหตุการณ์สถานที่นั้นๆค่ะ อย่างเช่นไปก่อนเวลา ไปแต่เนิ่นๆ สถานที่แห่งนั้น ห้องอบรมนั้นไปยืนไปเดินไปสำรวจค่ะ เพื่อให้เกิดความคุ้นชิน แล้วก็ลดความตื่นเต้นความประหม่าลงได้ แล้วก็มีการเตรียมงาน คุยงาน จัดคิว หรือว่าซักซ้อมบทกับทีมงานที่เขาเตรียมงานมาอย่างดี จะทำให้เราลดความประหม่าลงได้ค่ะ อย่างที่2เช็คความมั่นใจขาดอะไร เติมที่ตรงนั้นค่ะ อาจารย์ดาแบ่งออกเป็น3หมวดที่นักพูดส่วนใหญ่จะขาดความมั่นใจนะคะอย่างแรกเนื้อหาข้อมูลค่ะ เนื้อหาข้อมูลเราสามารถหาได้ที่ไหนล่ะคะตำรา หนังสือบทความหรือว่าจะเป็นจากอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นห้องสมุดขนาดใหญ่ให้เราค้นคว้า แล้วก็จากผู้รู้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญคุยกับเขาเลยค่ะ เพราะว่าคุยกับผู้รู้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์เพียงแค่1ครั้ง ยิ่งกว่าเราอ่านหนังสือเป็น10เล่มเลยค่ะ อย่างที่2ที่เราขาดลองเช็คดูว่าใช่เรื่องนี้หรือเปล่า นั่นก็คือเรื่องของบุคลิกภาพภายนอกค่ะ ประกอบด้วยอะไรคะ เสื้อผ้าหน้าผมค่ะ ถ้าขาดใช่ไหมคะ เตรียมตั้งแต่เนิ่นๆเลยค่ะ ขาดอะไรอีกคะ ท่วงท่า ลีลา acting การแสดงออก เราก็ไปดูจากผู้ที่เขามีบุคลิกภาพที่ดี หรือถ้าสงสัยวิธีที่จะแสดงท่วงท่าอย่างไร ให้มีความสง่างามและเป็นที่ประทับใจผู้คน ก็สามารถที่จะพิมพ์ข้อความถามอาจารย์ดามาได้เลยนะคะ และอย่างที่3 เครื่องมือในการสื่อสารสำหรับนักพูด ถ้าเป็นนักพูดที่เป็นวิทยากรแน่นอนค่ะจำเป็นอย่างยิ่งต้องมีสไลด์ เพื่อที่จะไปบรรยายให้กับผู้ฟังได้เกิดความเข้าใจ ดังนั้นก็ต้องเตรียมให้ดี แล้วก็เตรียมตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ เครื่องมือในการสื่อสารอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ นั่นคือเรื่องของเสียงพูดเนี่ยแหละค่ะสำคัญมากต้องดูแลให้ดี เสียงจะต้องมีพลัง เสียงต้องดังฟังต้องชัด แล้วก็ต้องออกอักขระวิธีคำควบกล้ำให้ดี เพราะว่าเวลาที่เราพูดให้ดีให้ถูกต้องตามหลักของภาษา มันดูแพง แล้วก็มีความน่าเชื่อถือด้วยนะคะ ในเรื่องของเสียงถ้าใครที่สนใจ สามารถพิมพ์ถามอาจารย์ดามาได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่ 3 เตรียมแผนการพูดตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ ซึ่งแผนการพูดของเรามันจะต้องมีตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ อันดับแรกเลยคือพล็อตเรื่อง หรือว่าโครงร่างในการพูดของเรา ว่าเราจะให้เรื่องเริ่มต้นอย่างไรดำเนินไปในทิศทางใดและจบลงแบบไหน จากนั้นเราก็มาจัดเรียงลำดับการพูดของเรา หรือที่เรียกว่าการจัดทำ sequence ซึ่งมีบางบทอาจารย์ดาได้อธิบายไว้โดยละเอียดนะคะ หลังจากนั้นเราก็ให้ไปดูในสต็อกคำพูดของเราค่ะ ที่อาจารย์ดาเคยได้สอนไปนะคะ เอาคำคม ข้อคิดคำขาย รวมไปจนถึงการยกตัวอย่าง ซึ่งทำให้ผู้ฟังได้เห็นภาพชัด มาจัดเรียงลำดับ นี่คือแผนของการพูดของเราที่จะทำให้มัดใจผู้ฟังได้ และสร้างความมั่นใจให้กับเราในฐานะผู้พูดได้เป็นอย่างดีค่ะ อย่างที่ 4 อย่าอ่อนซ้อมค่ะ จำลองเหมือนจริง เอามาซ้อม เอาอะไรมาซ้อมเหรอคะ จากข้อ 3 ไงคะ โครงร่างของเรา จัดลำดับการพูดของเรา คำคมข้อคิดคำขายการยกตัวอย่าง เอามาซ้อมให้เหมือนจริง ยิ่งซ้อมบ่อย ยิ่งคล่อง ยิ่งซ้อมบ่อย ยิ่งคม ยิ่งซ้อมบ่อย ยิ่งจำแม่นยำ อย่าลืมนะคะ การซ้อมมันจะทำให้ละลายความกลัวตื่นเต้นตัวสั่น แล้วก็ทำให้เราได้รับความมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ คราวนี้ไม่ว่าคุณจะพูดในเวทีไหน หรือว่าคุณขาดความมั่นใจอะไร กลับไปทบทวนทั้ง 4 ข้อที่อาจารย์ดาได้บอกไปนะคะ พูดดีเสียงเพราะบุคลิกเด่น ไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เกิด คุณเองก็เป็นได้ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครนะคะ